พาราด้วยเราทำผิดต่อจรรยาบรรณของ
อ่าเจริญพรญาติโยมทุกคนวันนี้อาตมาก็อยู่ที่
สันติราษฎร์ต่อแต่โบราณมา
วัดมัชฌันติการามนะวันนี้ก็ที่วัดมีงานเทศมหาชาตินะ
พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์เสด็จดำเนินไปในพงไพรอันกันดาร
เรื่องพระเวสสันดรชาดก
ดูจะเป็นลำบาก
ก็มีกิจกรรมมากมายนะมีพระคุณเจ้ามาเทศถึง
เป็นกษัตริย์มาทุกยากทุกทนเอ่ย ขอพระองค์หยุดพักเพื่อเสวยสุธาพวกทั้งพระ
ทั้งหมดสิบหกรูปนะโดยสามรูปแรกก็เป็นคาถาพัน
ทั้งกระยาหารอันเย็นโอด
ใช้ภาษาบาลีล้วนเลยนะอาตมาก็ขึ้นเทศเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอีกภาษาไทยสิบสามกัน
ทั้งบรรเทาทุกข์ทรมานที่ทรงลำบากมา พระองค์จึงตรัสว่าสรรพสิ่งที่ท่านจำนงนำมาพระราชทานให้แก่เราผู้เต็มใจ
นะก็มีการเทศแสดงธรรมแล้วก็ให้บูชาเล่าเรื่องบารมีของพระเวสสันดรนั่นเอง
ก็ขอขอบพระทัยที่ท่านทำนับเป็นญาติ
ว่าท่านทำบุญทำบารมีอย่างไร
พระคุณนั้นยิ่งกว่าผืนพระสุธาและอาสาทไม่เทียบเท่าแต่ว่าสมเด็จพระปิตุเรศทรงกริ้วโกรธ
วันนี้ก็มีลูกหลานของพระเวสสันดรมาด้วยนะมีงาน มีการจัดตั้งโรงทานนะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมโรงทานกัน
และขับไล่เราผู้มีโทษเสียจากพระนคร
ด้านบนนะด้านบนในงาน
อีกทั้งเราจะรีบโคจรไปเขาวงกต
ด้านบนในงานนะก็จะมี
จึงขอให้ท่านช่วยแนะแนวตำแหน่งมรรคาไปยังเขาวงกตให้เราก่อนเถิด
ซุ้มมีอาสมแล้วก็มีผลหมากรากไม้ที่เรียกว่า จำลองเมืองหิมพานต์นะ
พระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นป่าหิมพานต์แล้วก็มีการเทศ
ขอพระองค์อย่าได้อาวรณ์วิตกถึงโทษนั้นเลย
ให้ญาติโยมทุกคนมาบูชากันเทศ
ข้าพเจ้าพิเคราะห์เห็นว่าไม่เป็นไร
การแสดงธรรมครั้งนี้ก็ได้จตุปัจจัยทั้งหมดก็จะไปสนับสนุนการศึกษา
จะชวนกันไปทูลขอขมาโทษ ให้พระเจ้ากรุงศรีพีทรงพระกรุณาโปรดให้กลับคืนราชวัง
พระบาลี ของพระคุณเจ้าและสามเณรในวัดมัชฌันติการามนะซึ่ง
จึงจะให้พระยุคลบาท
ทางวัดของเราก็มีจัดการเรียนการสอนบาลีด้วย
เสด็จเสด็จคืนพระนคร
เช้าวันนี้หลวงพ่อพระครูอุชัยพุทธปริตรประธานสงฆ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดงานเทศมหาชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระครูปลัดสุวัฒนวิสารคุณเจ้าอาวาสจุดเทียนน้ำมนต์และญาติโยมทุกคนก็ร่วมกันจุดเทียนในช่วงเช้าเปิดงานเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ เจ้าภาพแต่ละกันเทศก็จะได้จุดเทียนบูชาพระธรรมและจุดเทียนที่ขันสาครหน้าอาสมการแสดงธรรมของพระคุณเจ้า ที่จำลองแบบเป็นแบบป่าหิมพานต์ที่พระเวสสันดรได้เดินทางเข้าไปอาศัยอยู่เขาวงกตป่าหิมพานต์นั่นเอง เมื่อจุดเทียนน้ำมนต์ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะได้ฟังธรรมกัน โดยอาตมาภาพได้รับหน้าที่แสดงธรรมเป็นภาษาบาลีที่เรียกว่าคาถาพันในชุดที่สอง
วนปเวสนคาถา เตปฏิปเทอาคัจฉันเตมนุสิทวาทิสวากุหิงวังกตาปปะโตติพุชชันติมนุสาทุเรติวัฏันติยถาเกจิมนุชาอนุมะเกปฏิปเทมะกันเตปฏิพุชฌามากุหิงวังกตาปปะโตติเตตัทธะอัมเหปสิตวากะลูนังปริเทวยุงทุกขันเตปฏิเวเทนติทุเรวังกตาปปะโตติยาดิปัสสันติปวะเนธารกาภลิเตทุเมเตสังพลานังตุมเหหิอุปโรทันติธารกาโรทันเตธารเกทิสวะอุภิกขาวิปุลาทุมาสยะเมโวมิตวานาอุปากัจจันติธารเกอิทังอัจเชรกังทิสวะอภูตังโลมหังสนังสาธุการังปวัตเตสิมัตถิสัพพังคโสปนาอัจเชรังวตาโลกัสมิงอภูตังโลมหังสนังเวสันตรสเตเชนะสยะเม
อาตมาภาพก็ทำหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนาเป็นภาษาบาลีไปตามลำดับ ในระหว่างนี้สาธุชนทุกคนที่มาบางท่านก็นำผลไม้มา บางท่านก็ไม่ได้มีผลไม้แต่ก็นำจตุปัจจัยมาร่วมสมทบแต่ละกันแต่ละกัน ทางนี้ก็ด้วยความมุ่งหมายที่จะสนับสนุนการศึกษาพระบาลีและนักธรรมของสำนักศาสนศึกษาวัดมัชฌันติการาม ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทุกท่านที่มาถึง หลังจากที่แสดงธรรมเป็นภาษาบาลี ที่เรียกว่าคาถาพันชุดที่สองผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คาถาพันชุดที่สองก็สิ้นสุดลง เจ้าภาพก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัย และพระสงฆ์ก็อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีในคาถาพันชุดที่สอง
เอวังโหตุ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามานิโชติรโสยถา อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูนะว่าลูกหลานพระเวสสันดรมาตั้งโรงทาน มีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูโรงทานนะทีนี้ อันนี้โรงทานอะไร
โรงทานกล้วยทอดค่ะ
กล้วยทอดนะป้าเปียกมานะร้อยตรีหญิงแล้วไมเขียวรัตน์อนุโมทนาบุญด้วย ทางนี้ก็คุณนายมยุรี นำมานะร้อยตำรวจเอกเกียรติณรงค์วงศ์สามี โอ้มีก๋วยจับยวนนะอ่าอนุโมทนาทุกคน ถ่ายได้เลย เออเนี่ยป้าหมอนป้าหมอนกินอะไร
กินขนมครกค่ะ
ขนมครกจากร้านไหนเนี่ย
จากร้านอาแดงค่ะ
อาแดงนะอ้าวนี่ น้ำลำไยสดหอพัก น้ำลำไยสดหอพักชายพรณรงค์นะอ่าอ่าถวายแล้วพี่กด ได้น้ำแล้วเดี๋ยวไปทานที่กุฏิ อันนี้เป็นโรงทาน โรงเรียนวัดมัชฌันติการามแต่ไม่มีอะไรให้ทานแล้ว มีแต่ครูครูทานหมดแล้ว ดูพุ่มมาซะสวยงามเชียว
วางไม่ถึงสองนาทีก็หมดแล้วว่า
วางไม่ถึงสองนาทีนี่เป็นพุ่มของ
ของโรงเรียนวัดมัชฌันติการาม
นี่สวยงามมากเลยนะ อ่าสวยสวยสวยเป็นเจ้าภาพกันที่
เก้า
กันที่เก้า ชื่อกันว่า <laughs> มัดซีนั่นเองนะมัดซีใช่ไหมมหาต้อมใช่ไหม อ่านั่นแหละอนุโมทนาบุญด้วยได้ต่อ
อาจารย์ขึ้นเทศแล้วไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเบอร์สองเลย อ่านี่ลงทานขนมครก อะไรเนี่ยของใครเนี่ย
สิงห์บุรีคุณยายสมพงษ์กับคุณอาภิวันเนียประเสริฐ
อ๋อนี่
แล้วก็ญาติมิตร
และญาติมิตรนะนี่นมครก ถ่ายดูซิน่ะ โอ้คิวเพียบนะคิวเพียบเอาเปิดให้ดูด้วยโอ้โห โอ้นี่
เดี๋ยวท่านก็ฉันนะคะ
เอาละอนุโมทนาด้วย เดี๋ยวแวะมาเอา <laughs> แล้วจัดไว้ให้หน่อยอ่า
พอดีเลยเวลาพระฉันเพล เออช่วงเช้าจบเรื่อง
อ้าววันนี้ออกโรงทานอะไร
เปิดมาช่วงบ่าย
ไหนล่ะไปไหนกันแล้ว
ไป
ไปเจอ
เข้าสู่ครบ
น้ำแกงหมด
ปานปะ
อ้าว จะมาสัมภาษณ์คำว่า ทำโรงทานอะไรเนี่ยวันนี้ อ้าวมี
โบราณครับ
โรงทานเส้นหมี่โบราณลับแล ทัวลับแล
ทัวลับแล คุณกัญญาพิ
เอาโชว์ป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อย นี่โรงทานชั้นนำนะนี่ อ่านี่ไหนไหนเจ้าของร้านอยู่ไหนอ่ะ
คุณพล
ไป
คนไหนในนี้
ไปไหนแล้วว่า
และเพื่อนๆ
หนูคนนี้เจ้าค่ะอันนี้ตอนผอม
คุณกิติสามสุทธิคุณจันทรวณิช
อ๋อคนนี้ใช่ไหมคน
นี่ว่าผอม
วิบูล
นี่อันนี้แม่หรือลูก
อันนี้แม่ตอนผอมค่ะ เสื้อม่วงเป็นแม่ตอนผอม
อ๋อ อ้าวอนุโมทนาบุญด้วยอ้าวนะ วันนี้เป็นลูกหลานพระเวสสันดร ทำบุญมหาทานเจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุ
อ่ะ คุณยายสำราญ ขนมจีนแกงไก่หมดเกลี้ยงแล้ว
การรักษาประ
อนุโมทนาบุญนะยายนะ ลูกๆเอาไปให้แล้ว ยมโบไปให้แล้วพี่โบไปให้แล้ว ตอนนี้ไปรับแจกทานแทน นี่นี่มาถ่ายคลิปสิ โอ้โหนี่ขนมจีนแกงไก่แต่ว่ากินอะไร หมดแล้วนะหมดแล้ว โอ้อันนี้ยังไม่หมด อันนี้ของ ถ่ายหรืออ่า ลงทาน เจ้าภาพอยู่ไหน เจ้าภาพไปศาลาแล้วอ้าวถ่ายเยอะๆแพลนไปเห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำคุณกิติคุณปานีสามะสุทธิ นี่ รสเด็ดเดี๋ยวเราจะมาเอาหนึ่งถ้วย <laughs> แล้วลูกศิษย์เราหายไปไหนไม่รู้ นี่โรงทานใครเอามา โรงทานใครลูก พระอาจารย์ก๊อฟมาพระอาจารย์ก๊อฟเอาอะไรมาวันนี้ โรตีรสเด็ดนะเมาเมาเมาอ้าวเจริญพร นี่นี่คุณครูก็มารับประทานด้วย อ่านี่โรอะไรเนี่ย อ่าโตเกียวโตเกียวโตเกียวเมื่อกี้โรตีนะอ่า อ่าเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ถ้วยหนึ่ง โอ้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรไข่เจียว ข้าวไข่เจียวนะ คุณสมนึก ผัดเองเลยนะ ข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว อนุโมทนาบุญทุกคน นี่ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูคุณอเนกอ่า
อยู่แถวนี้เนาะหนุ่มๆสาวๆเริ่มที่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง ของใครเอ่ยเนี่ย
หลวงปู่อ่อนท่านที่มีต้นเงินต้นทอง
ใครจัดมา
โยมสมปอง
ลูกเงินลูกทอง
โยมสมปองอ๋อนึกว่าใครนี่เอง
เชิญไปแห่ก่อนนะครับลูก เนี่ย
อ๋อป้ายมันอยู่ตรงนี้นี่ อ๋อโยมสมปอง
เชิญเลยครับคุณแม่ แห่ไว้ไหมแม่
นี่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 ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
ค่ะ
ทำเองเลย
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ในการสร้างบารมีครั้งนี้เรียกว่าการบริจาคทานเนาะทั้งโรงทานแล้วก็ทั้งเจ้าภาพกันเทศอาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาและก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตลอดกาลนานเทอญ
เราก็มิได้